จ้าพี่น้องจ้า แกง เผ็ดเห็ดเผาะใส่หมูสามชั้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะพี่น้องคะเป็นตาแซ่บบ่คะ น่ากินไหมคะน่าอร่อยไหมคะ มาซดนำแพรวาแล้วพี่น้องเด้ออันนี้หม้อแรกของปีเด้อค่ะแพรวาซื้อมาค่ะคลิปที่ว่าซื้อมาก็ลงให้เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คลิปแกงเผ็ดเห็ดเผาะนะคะเด้อใส่หมูสามชั้นใส่บะเขือนิดหน่อยค่ะน่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่มาซดนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมาซดนำแพรวากุกกากกุกกากเลยค่ะ มาซดนำแพรวาค่ะ แกงกะทิค่ะพ่อใหญ่อยากค่ะก็ได้แกงเพื่อลูกๆพ่อใหญ่นำเนาะค่ะเนาะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเบิ่งตอนแกงกันเลยนะคะเนาะไปเบิ่งตอนแกงกันเลยจ้าไปเบิ่งตอนแพรวาแกงกันเลยค่ะ ไปดูตอนแกงกันเลยนะคะ สวัสดีพี่น้องพุทธบุตรทุกคนมั่งสุบอนพี่น้องจ้า วันนี้แพรวาจะแกงกะทิเห็ดเผาะค่ะใส่หมูสามชั้นใส่มะเขือนิดหน่อยค่ะนี่ เห็ดเผาะ1 กิโลนะคะ แกงกะทิไปเลยค่ะนี่ค่ะ แกงกะทิของเราค่ะ แกงกะทิเห็ดเผาะหมูชั้นนะคะ แกงกะทิเห็ดเผาะค่ะหมูสามชั้นจ้า แป๊บนึงนะคะแพรวาขอใส่กะทิลงไปค่ะแป๊บนึงค่ะ มาใส่ด้วยกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่กะทิ1 กิโลเลยกะทิ1กล่องใหญ่เลยค่ะนี่1กล่องใหญ่เลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาชิมด้วยกันค่ะแป๊บนึงนะคะวันนี้มี2เมนูนะคะพี่น้องจ๋าพี่ว่าแกงน้ำค่ะ ไอ้แกงเห็ดเผาะค่ะแล้วก็มีแกงลาวๆค่ะแกงสนับปลาใส่อันบวบค่ะนี่ แล้วก็มีไอ้ทินะคะนั่นนี่แกงกะทินะคะ นี่ค่ะ แกงกะทิหมู ใส่เห็ดเผาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะแป๊บนึงให้หม้อเดือดก่อนค่ะแล้วค่อยมาดูกันแล้วก็ชิมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปรุงค่ะ แป๊บนึงนะคะ พี่น้องจ๋ามาปรุงกันเลยค่ะแพรวาใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนะคะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ก็ใส่ไอ้นั่นค่ะแพรวาใส่ได้ใส่น้ำปลาไปแล้วนะคะเนาะกับรสดีไปแล้วค่ะ ลืมเปิดกล้องค่ะมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละแต่ลืมเปิดกล้องค่ะ มันพริกย่างเผ็ดค่ะเว้ย แกงเผ็ดเนาะมันก็ต้องเผ็ดอย่างว่า แกงกะทิค่ะ โอ้ยหอมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาดูจ้าแป๊บหนึ่งนะคะ หม้อกำลังเดือดแล้วจ้าเดือดบกบกบกเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงกะทิของเรา แกงเห็ดเผาะใส่ หมูสามชั้น แกงกะทินะคะแกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดเห็ดเผาะ แพรวาไม่ได้แพรวาบ่ได้เฮ็ดนี่พี่น้องค่ะบ่ได้อันผ่าครึ่งค่ะ นึกว่าเพิ่นน้อยน้อยๆนะเพราะว่าตอนต้มคือจังน้อยๆนึงมันเหี่ยวน่ะพอมาถึงน้ำจะจังว่า ตึงขึ้นหน่วยบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่นี่ แต่ว่าก็แซ่บค่ะเบิ่งแน่นี่ค่ะ ตักมีแต่ตอนล้วนๆค่ะนี่ ตอนค่ะ เน้นตอนอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแพรวาเอาผักอันนี้ก่อน ผักนี่ใส่จะซีมเนาะค่ะเนาะ ใบโหระพาลงไปก่อนหอมๆค่ะ จะชิมนะคะ แป๊บนึงค่ะเอาช้อนก่อนค่ะค่ะพี่น้องค่ะซิมค่ะซิมด้วยกันเลยค่ะ พอดีแล้วค่ะ พอดีพอดีไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะแต่ว่ามันจะทำจืดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อน้ำเพิ่นบกเนาะค่ะเนาะ ทำจืดไว้ก่อนค่ะ พอดีแล้วค่ะอร่อยแล้วค่ะ อร่อยอร่อยแซ่บๆแล้วค่ะ แกงกะทิค่ะ แกงเผ็ดแกงกะทินะคะ ใส่น้ำมีแต่น้ำกะทิเลยพี่น้องเด้อนี่นะ น้ำกะทิล้วนๆค่ะ เบิ่งได้คือจังได้แล้วค่ะเนาะ เครื่องหม้อพุ่นค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเดือดๆก่อนเนาะค่ะให้น้ำกะทิบกๆจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพิ่นเดือดพี่น้องค่ะบกๆๆเลยค่ะ น่ากินบ่ค่ะ แกงกะทิแกงเผ็ดค่ะเห็ดเผาะค่ะใส่หมูสามชั้นค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ มาชิมนำแพรวาเลยค่ะเด้อคนละถ้วยละถ้วยถ้วยมาตักเอาค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แกงเผ็ดเห็ดเผาะของเราค่ะ น่าอร่อยไหมคะกำลังเดือดบุ๊กๆเลยค่ะ เดือดบกๆเลยค่ะฟดบกๆเลยค่ะ แซ่บปะจ้ะพี่น้องจ้ามากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ มาเลยค่ะเด้อนี่ เปิดตักขึ้นมาเห็ดเผาะหนังล้วนๆค่ะ ได้กินนะคะได้กินนะคะ ได้ทั้งแกงอันนี้แกงกะทินะคะมีแกงลาวๆของแพรวานี่ของพ่อใหญ่นะคะแกงเป็นที่เรียบร้อยค่ะนี่ของแพรวาค่ะ นี่ ชิมก่อนค่ะลูกใหญ่ๆนี่ไม่มีแก่นะคะอ่อนทั้งนั้นเลยค่ะ อือหือ อร่อยมากค่ะ แกง อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ มีสองแกงเลยวันนี้อันนี้แกงลาวๆค่ะ แกงสดน้ำมันห่อนโกโก้ค่ะนี่แกงกะทินะคะ แพรวาจะเอา ผักโหระพาใส่ก่อนค่ะนี่ค่ะ ใส่ไปแล้วก็ถือว่าจบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะโรงเรียนจีนค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงของเรา แกงเพื่อได้นี่พี่น้องค่ะ เพื่อบ้านแม่หมอนน้ำค่ะแกงเพื่อบ้านแม่หมอนน้ำแล้วก็เพื่อบ้านลูกสาวพ่อใหญ่น้ำค่ะ แกงเผื่อค่ะเพราะว่าเราจะให้เป็นสดไม่ได้ค่ะเราจะต้องทำสำเร็จไปให้เรียบร้อยค่ะ มาดูว่าเขาจะทำกินเป็นไหมนะคะก็ได้ <coughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินเป็นบ่แพรวาก็ได้เฮ็ดสำเร็จให้เลยดีกว่านะคะเนาะ ปิดแก๊สเลยเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะแกงเผ็ด เห็ดเผาะใส่หมูสามชั้นนะคะใส่โหระพาใส่มะเขือนิดหน่อยค่ะ น่ากินไหมคะ จ้าตักใส่ชามนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะตักใส่ชามนะคะน่าอร่อยไหมคะ มาสดน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อโกโก้เลยค่ะแกงเผ็ดหรือว่าแกงกะทิเห็ดเผาะใส่หมูสามชั้นนะคะเนาะ แกงใส่หมูสามชั้นแกงเห็ดเผาะนะคะเนาะแกงเห็ดเผาะใส่หมูสามชั้นแกงกะทินะคะ อันนี้แกงไทยๆนะคะมันจะมีอันนี้แกงไทยๆค่ะ แล้วจะมีแกงลาวด้วยค่ะนี่แทนแทนแทนแกงลาวของแพรวาค่ะแพรวาแกงใส่ แกงลาวนี่แกงใส่ บวบค่ะหอมหอมอร่อยอร่อยจ้ะ นะคะ ไปเบิ่งวิธีแกงกันเลยเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งวิธีแกงไปเบิ่งตอนแกงกันเลยจ้า เบิ่งตอน คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาน้ำแห่งเนาะพี่น้องเถอะวงคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้จ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า